อันนี้ดิ
เอาป้า
นี่
ที่เล่นบ่
เก็บเอา เก็บเอา
เก็บ พี่น้อง ดอกน้อยแฮงงาม
มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆ เนาะ เต็มกระต่าเลยพี่น้อง เป็นงามอีหลี
มันสิเฒ่า หางบ่ทันได้เฒ่าตอนนี้
อันนี้แหละแนมเลยเนี่ย เห็นบ่ ดอกน้อยๆ ดอกมันบ่ใหญ่ปานใด น่าสิกินแซ่บ
เก็บกะม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
เห็ดยามแล้งเด้อพี่น้อง หากินยากพี่น้อง
เป็นแต่แซ่บมันออกในหน้าหาก
สบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้พี่น้อง หลังจากเฮาพันมันแล้วพี่น้อง เฮาก็ไปอาบน้ำ ก็บ่ได้พ้อเห็ดพี่น้อง เห็ดยามแล้ง โอ้ เห็ดเขาเอิ้นว่าเห็ดหยัง เห็ดเผิ้งพี่น้อง เฮากำลังจะเดินทางไปเก็บเนาะพี่น้อง เฮาเห็นหลายๆ พี่น้อง เป็นฮ่มอยู่เนาะ ก็บ่คาดคิดว่าเฮาสิได้กินเห็ดยามแล้งพี่น้อง เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใดเนาะ เห็ดเผิ้ง ไปเบิ่งกันพี่น้อง มาดีๆ บ่าวเพชรลงไปช่วยหน้าผู้เดียวอยู่หนอง อยู่ไฮ่ อยู่ไฮ่ไอ้เนาะ เฮาเซาไฮ่เขา ไฮ่น้องหูสร้างพี่น้อง อยู่บ้านประชุม เฮาก็สิลงไปหาเบิ่งพี่น้อง มันก็มีหลายอยู่ เฮาแนมเห็นอยู่ แต่ว่าเฮาก็ฟ้าวมา เฮาบ่ฮู้ว่าแม่นเห็ดกินหรือบ่นะ เฮามาหาแม่เฮา เฮากับแม่เฮาก็ว่าแม่นเห็ดกิน ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกัน หลายเติบ หลายเติบพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางไปพี่น้อง โอ้ ทางก็ไกลเติบเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็อดใจรอพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เห็นนี่แหละ เห็ดกะหน้าตาเห็ดก็งามอีหลีพี่น้อง เห็ดยามแล้ง อู้ งามงาม มาฮอดแล้วพี่น้อง อายา มาฮอดเลยเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็ด แม่นเบิดพี่น้อง เห็ด นี่ก็แม่นเนาะ นี่ก็แม่นเนาะ แม่นเบิดเลยพี่น้อง เห็นบ่ สองดอกบักใหญ่นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่นพี่น้อง เห็ดเนาะ ไปเลย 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 นี่ก็แม่นพี่น้อง เห็นบ่ ดอกน้อยๆ แม่นเบิดเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง แม่นเบิดเลยเนาะ เห็น มาเห็นใบเลยแหละ เฮาก็สิมาเก็บกันพี่น้อง มา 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 มาเก็บพี่ นี่ นี่ไหม เออ นี่ไหมพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกน้อยๆ นี่ไหม พี่ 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 ดอกน้อย
ๆ ลงเพชรกูเลยแกะ เดี๋ยวกู
เออ เออ ดอกเก็บใบแล้วติล่ะ ดอกเก็บใบละ <laughs> คอยเว้ยเฮ้อ เขาบ่ได้เตะ คอยหักเบิ่ง คอยลกเบิ่ง เห็นบ่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้
นี่ได้เก็บดีว่าก็จะเห็นกู
ใช่
อ้าว เก็บเห็ด
ยัง ยังพี่น้อง เบิ่งนี่แหละ จะได้ลอกเท่าก็จาก โอ้โห หาตลอดอีเดิมอีเดิม
เยี่ยมเยี่ยมนะแกเขาเขียนว่าเยี่ยม
หาเบิ่งอีก ยังเห็นอยู่ ยังเห็นยังหาเบิ่งอีกไหม มันต้องมีอีก เขาเห็นหลายอยู่ตั้งก่อน ไปเบิ่งทางไหนเขาเห็นหลายอยู่ ข่อยบ่ได้เอา ข่อย
เอาที่ใช้ได้อ้ายมันบ่ได้บ่
เออ อยู่ไสแล้วเขาว่าอยู่ป่าแล้วเขาว่า
ก็บ่ถามบ่ บ่ได้บ่
บ่ นอนไปเลย เขาว่าอยู่นี่แล้ว ไปหาบอกอีแม่ก่อน
พี่น้อง เบิ่งตี้นี่ หวานจุยๆ นะเด้อนี่ นี่ดอกนี่
เต็มกระตาพี่น้อง
พี่น้อง นี่บ่าวดอกนี่แฮงหวานพี่น้อง
เดี๋ยว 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 จะเผาติล่ะ
พี่น้อง ดอกนี่แฮงบักไง
บอกไงกินน่ะ มันนอนไหม มันเน่า
เน่าก็ยานะ เอ้ย เปื่อย
มันเน่ายังวะ ไป เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ แหละ โซ่ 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 ใส่ เออ อันนี้ดิ
เอาป้า
นี่
ที่กระตา ที่เล่นบ่ เก็บบ่
เก็บเอา เก็บเอา
เก็บ พี่น้อง ดอกน้อยนี่แฮงงาม
มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เนาะ เต็มกระตาเลยพี่น้อง เป็นงามดี
มันสิเฒ่า หางบ่ทันได้เฒ่าตอนนี้
เห็นเลยแหละแนมเลยนะ เห็นบ่ ดอกน้อยๆ ดอกมันบ่ใหญ่ปานใด น่าสิกินแซ่บ
เก็บกะม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
เห็ดยามแล้งเด้อพี่น้อง หากินยากพี่น้อง
เป็นแซ่บๆ มันออกแน่น่ะหาก โอ้ ว่าไงอันนั้น
เย็นเป็นเย็นได้นี่
อีอันนั้นมันสิหัวกวนกูแหละ
อย่าปาก
อีอันนั้นนะ อีอันนั้น
เออ เห็นอยู่
โอ้โห โอ้โห อีโต้มันสิว่ากูได้ เดี๋ยวข่อยจะเฮ็ดคือเฮ็ดดีเขาว่า
นี่นี่แม่ เน่าแม่ตัวนี้แม่ เป็นลายอยู่ กระต่ายใหญ่ก็บ่ได้เอามาเนาะ
มันเบิดใหญ่เลย
ผู้นี้นี่มันแนะนำแล้วผู้นี่นะอยู่
อู้จอยนี่ไปแจ๊ะ
อีขาวแล้วบ่ได้ถาเอา
เจ้าก็จะว่า
เต็มกระตาเลยพี่น้อง
ตัวนี้มันเผาเลยนะ
ขามันยังแข็งอยู่เด้อพี่น้อง
เนี่ยงามๆ ได้ฮะเจ้าชนะ
ขามันแข็ง
พี่น้องเอ้ย เต็มกระตาแล้ว
หากินยาก มื้อนี้ซิกเนเจอร์ อีแม่เป็นนางเอก พูน มึงแน่พี่น้อง เอามาบ่ได้คุณเต็มกระตา โอ้ เต็มกระตา มึงเอากระตาอีกนั่นแหละ ยังหลายอยู่เลยนี่ เอาไปตันหาค่ะ
ยังหลายนะอยู่ใน
อยู่ไหน
ขายก็ได้อันนี้นี่แก
กับวัตถุจักได้เนาะ
เนี่ยนะ ขายก็ได้ พี่น้องเอ้ย ดอกนี้แฮงงาม โอ้ย สวยจริงๆ โอ้ย ตอดมันสิ
ผักกระยานรู้จักว่า
บ่ บ่ มันเปื่อย
เปื่อยว่านั่งหวงเลยต้องฝืนมันน่ะ
มันเปื่อยบ่
เปื่อยแล้วนี่
โอ้ ขามันบ่ ขามันเน่าล่ะ ฮะ
ก็ดี เอ้า
โอ้ย แม่เบิ่งเลย
แกก็ดี
โอ้ย แม่จน
เออ ก็จะเอา เพราะมันงาม พี่น้อง จริง
ๆ เนี่ย อีแม่เอาเลยจะได้กับพี่น้อง บ่เลือก
เดี๋ยวเอาเลยอีหยังน่ะ
เมื่อกระตาแหลมมันเอาเมื่อบ่ไหลแล้วนี่ เอาแข็งมาใส่
ใช่แน่เลย
โอ้ย ยังหาก็เห็นอีก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เกือบเหยียบพี่น้องนี่ มันก็หลอกแข็งๆ เนาะ มันก็คือกันกับสีใบไม้นะพี่น้อง <laughs> เนาะแม่เนาะ สีคือกันกับใบไม้เด้อพี่น้อง แนมซั่นมันแนมบ่เห็น ข่อยแนมเบิ่งโธ่ ข่อยว่าเป็นป่าอยู่ ข่อยฮู้ เออ ข่อยฮู้ว่าจะได ข่อยก็เอาเมือบ่ได้อยู่แล้ว ข่อยก็จับเมือสองหลอกซะ มื้อนี้พี่น้อง มันก็ออกตามป่า
ตามป่าน้ำขี้แห่พี่น้อง
ตามป่าน้ำขี้แห่เนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำขี้แห่ แล้วก็
น้ำขี้แห่นี่มันมาดอกจูม
แล้วก็ป่าบักหวดเนาะแม่เนาะ
ดอกจูม
ดอกจูมบ่แม่นซั่นน่ะ อ๋อ โต อีพ่อยังมาเอากระเข็งมาใส่เด้อ ปานยังบ่ได้ ยังปานนั้นยังบ่ได้เอามา หาเบิ่งดีๆ ได้เลยเด้อ บ่ได้เห็นนะ มันแบบว่ามันกำลังอันน่ะ ตัวนั้นมันกำลังผุดเนาะแม่เนาะ ป้า เห็ดยามแล้ง เจ้าก็เคย เจ้ากำลังเคยเห็นบ่แม่ ข้อยก็กำลังเคยเห็นคือกัน
มันบ่ได้ออกเด้อ เจ้า
เห็ดยามแล้ง ป้า หากินยากเด้อพี่น้อง ผู้ใดก็เต็มมือไผมือมันเนาะพี่น้อง แล้วก็เห็ดก็เต็มกระต่าอะไรพี่น้อง
ได้กระต่ายมี
เด้อ พี่ กระต่ายพี่ โอ้ หันแดะ หันแดะ นี่ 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 เห็นบ่
เห็น เห็น
เอานี่ นี่บ่ได้เห็นเลย
เนี่ย ดอกอ่อนได้เนี่ยนะ
เออ นี่มันดีๆ นะ สิซื้อจังไดล่ะบาด
เห็ดชะโงก เห็ดอันนี้ได้ยำปุดๆ
บ่ เห็ดอันนี้บ่แม่
ก็ว่ามันบ่ทันแก่ปานใดแฮงตูมๆ มันน่ะ โอ้
นี่ไปยืนนำกัน ไปยืนนำกัน ให้ถ่ายให้ อ่ะ เดี๋ยวถืออีกนี่ กูสิถ่ายให้ อ่ะ ยืนนำกัน นั่งลงติล่ะ
อยู่ก็อยู่ฮ่ม พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังซี่ก็ปานใดล่ะ
นั่งลงติ มันจัง เฮาจังไล่ภาพงาม แลนั่งลงแหละ จังไล่ภาพ นี่ นี่แน่แม่ ถ่ายให้กระตานั่นเนาะ <laughs> ไปอีเดจ่องไปจ่องปะปะ
กูแล้วจ้ะ
เห็น <laughs> ไปไปไป โอ้ย ม่วนขนาดนี้ ม่วนแฮงพี่น้องเอ้ย เฮาก็คือสิเบิดแล้วเนาะ ไปไปย่างก่อน เดี๋ยวข่อยสิ เดี๋ยวออกทางข่อยสิถือซอย เอ้า ก็ย่างมาทางน้ำยานี่ก็ได้ เดี๋ยวข่อยสิย่างมาทางนี้เด้อซะ เขาบ่อยากไปปานใด เขาบ่อยากไปปานใด เขาถ่ายนะ ไปพี่น้อง เฮาก็สิได้ออกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เบิดได้แหละพี่น้อง เต็มมือพี่น้อง มันเหลือกระตาเนาะ นี่มันเหลือกระตาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้พี่น้อง บ่ได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า